คุณผู้ชมครับขยับมาเตือนภัยเรื่องนี้ครับอย่างที่เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ต้นรายการวันนี้คุณผู้ชมชมในออนไลน์หลายคนเลยก็ถือโอกาสเตือนภัยกันไปแชร์เรื่องนี้ไปหน่อยฮะ เรื่องราวเกี่ยวกับยาหรือสิ่งของที่เป็นอันตรายสำหรับเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
เวลาอยู่ในบ้านเนี่ยเก็บไว้สูงๆ
อืม
ครับ
เก็บไว้ให้พ้นมือเด็กครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของเด็กอายุ4 ขวบเท่านั้นครับแอบกินยาโรคซึมเศร้าของคุณแม่กินไปทั้งแผงครับต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกัน อาสากู้ภัยสยามระยองครับจุดนิคมพัฒนานะครับช่วยกันปฐมพยาบาลเด็กชายวัย4 ขวบ
กินยาไปแผงเลยเหรอ
หลังจากที่น้องคนนี้ มีอาการก็คือสลึมสลือครับ
อืม
สลึมสลือต้องช่วยกันปฐมพยาบาลจนน้องได้สติกลับมาหลังจากผู้ปกครองของเด็กได้แจ้งบอกว่าน้องเนี่ยทานยาเข้าไปทานไปหมดแผงทานไปหลายเม็ดครับ โดยแม่เนี่ยเล่าด้วยความตกใจบอกว่าลูกเนี่ยมากินยารักษาโรคซึมเศร้าของเธอเข้าไปหมดแผงเลยแผงนั้นมีอยู่6 เม็ดครับ
กินยาไปแผงเลยเหรอ เหรอเขาทานยาอะไรอะครับเขาทานยาอะไร
ไม่รู้ด้วยว่ากินไปตั้งแต่เมื่อไหร่มารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือตอนที่คุณแม่เลิกงานมา
เด็กไม่รู้ว่าเป็นยาเรา
เปิดประตูห้องเข้าไปเห็นว่าลูกเนี่ยผิดสังเกตจึงเดินเข้าไปจับตัวลูกแล้วปรากฏว่าอุ้ย ลูกเนี่ยปากซีด
อืม
ตาลอย พยายามเรียกพยายามปลุกยังไงก็ไม่ตื่นก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยครับ
แล้วแม่ก็เป็นคนเก็บยาอยู่ข้างบนหลังตู้อะค่ะ
สูงไหมที่เราเก็บอ่ะแล้วเขาลงไปเอามาได้ไงอ่ะ
สูงค่ะ พี่ชายเขาอ่ะ
พี่ชายกี่ปีกี่ขวบอ่ะพี่ชายเขาอ่ะ
พี่ชายตอนนี้จะ6 ขวบค่ะแล้วซื้อแบบเขาก็ดื้อเหมือนกันนะคะ
อ๋อไปหยิบยาลงมา แล้วน้องเขาไม่รู้ก็เลยน้องก็เลยแกะทานไปเลย
อ้าวเนี่ยฮะก็พอถามว่าคุณแม่เก็บยาไว้ที่ไหนเก็บไว้
ค่ะ
ไกลๆจากเด็กๆหรือเปล่า
อืม
มันก็เก็บไว้ที่สูงนะ ฮะพี่ชายเขา เป็นคนไปหยิบลงมาเนี่ยฮะต้องระมัดระวังนอกจากเก็บไว้ที่สูงแล้วต้องเตือนด้วยว่าอันนี้ยุ่งไม่ได้ลูกอันนี้กินไม่ได้ลูกมันอันตรายก็ต้องรู้จักสอนกันนะฮะ นี่ฮะต้องเตือนภัยกันหน่อยโดยแม่ของน้องเนี่ยบอกว่าพอเห็นลูกหมดสติเนี่ยตอนนั้นโหตกใจมากเลยครับ
อืม
หัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยตกใจอยู่แล้วคุณผู้ชมครับเหตุการณ์แบบนี้ร้อยทั้งร้อยบอกสงสารลูกเคยบอกเคยเตือนสามีทุกครั้งให้ระวังเรื่องยาอย่าให้ลูกหยิบมาเล่นแต่พอสามีจับโทรศัพท์
ครับ
สามีก็เหมือนกับอยู่ในโลกของตัวเองเลยครับ
อืม
พอได้โทรศัพท์ปั๊บไม่สนใจอะไร
ค่ะ
จนกระทั่งมาเกิดเรื่องนี้จนได้ขนาดตัวเธอเนี่ยนะครับคุณแม่บอกว่าทานยาไปในยารักษาโรคเนี่ยทานไปเม็ดเดียวยังรู้สึกง่วงเลยสลึมสลือนี่ลูกกินไป6 เม็ดหมดแผงเลยครับ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับลูกตัวเองทั้งที่พยายามซ่อนยาเอาไว้ที่สูงแล้ว
ค่ะ
ก็เลยอยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มียาอันตรายในบ้าน
อืม
รวมไปถึงของอื่นๆด้วยนะที่เด็กๆไม่ควรจะเล่นไม่ควรจะใช้เนี่ยควรจะเก็บไว้ให้ดีให้ห่างจากมือเด็กนะครับ
อืม ข่าวนี้ดีถือว่าเป็นอุทาหรณ์เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กๆอ่ะวัยเรียนรู้วัยซนไงบางที
ครับ
ครับ
ก็ไปหยิบไปคว้ามาไม่คิดว่าจะเป็นอันตรายนะคะ
ครับ